คือบทพูด สคริปต์สำหรับวิดีโอรีวิวรถ สองพันยี่สิบหก Toyota รุ่นไฮบริด รุ่นที่ดีที่สุด สำหรับผู้ที่อยากใช้รถในชีวิตประจำวันแบบเต็มเวลา โดยจะครอบคลุมภาพรวมภายนอก สมรรถนะ ภายใน ราคาพร้อมข้อดีข้อด้อย พร้อมแทรกมุมมองที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้ชม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง RideOn วันนี้ผมมีรีวิวฉบับลึกของ Toyota สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด ที่น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่มองหารถยนต์ที่ใช้ได้ทุกวันแบบเต็มเวลามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าสเปคบางจุดอาจจะเป็นข่าวลือ หรือข้อมูลที่ยังไม่ได้เปิดตัวเต็มรูปแบบในบางตลาดแต่ผมจะเอาข้อมูลที่มีในตลาดประเทศไทย ตลาดใกล้เคียงมาวิเคราะห์ให้ชัดเจนที่สุด บทนำ การแนะนำรุ่น รุ่น สองพันยี่สิบหก ของ Toyota ถูกพัฒนาต่อเนื่องจากรุ่นก่อนหน้า โดยเพิ่มเทคโนโลยีไฮบริดให้เป็นตัวเลือกมาตรฐานในหลายรุ่น เพื่อเน้นความประหยัดพลังงานและสอดคล้องกับแนวโน้มโลก ในตลาดไทยรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวเช่น Vios Hybrid หรือในไทยใช้ชื่อ Yaris พี เอช อี วี คือหนึ่งในรุ่นไฮบริดที่ Toyota ตั้งใจจะผลักดัน รุ่น Vios Hybrid มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า จุดเด่นที่ Toyota โปรโมทคือ ความคุ้มค่าในระยะยาว ทั้งเรื่องการประหยัดน้ำมันระบบรองรับความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ ภายนอก Exterior Design ภายนอกงานออกแบบ ในเรื่องดีไซน์ภายนอกสำหรับรุ่น สองพันยี่สิบหก Toyota ได้ปรับปรุงให้ดูทันสมัย และสปอร์ตขึ้นผสมกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน กระจังหน้ามีการปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูกว้างและลาดไปข้างหน้ามักใช้โครเมียมหรือชิ้นส่วนดำเพื่อให้ดูหรูและทันสมัย ไฟหน้าเลดหรือเลดโปรเจคเตอร์ที่ให้ทั้งการส่องสว่างที่ดีและความสวยงามในเวลากลางคืน ล้ออัลลอยที่ออกแบบใหม่สำหรับรุ่นพื้นฐานอาจอยู่ที่ สิบหก นิ้ว ส่วนรุ่นสปอร์ตหรือ จี อาร์ Sport อาจใช้ล้อ สิบเจ็ด นิ้วหรือดีไซน์พิเศษ ชุดแต่ง Body Kit สำหรับรุ่น จี อาร์ Sport เช่นกันชนหน้า หลังสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์หลังและหลังคาสีดำ ช่วยให้ภาพลักษณ์ดูสปอร์ตขึ้น กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวเลดและระบบพับไฟฟ้าในรุ่นสูง เส้นสายด้านข้างตัวถังมีการเก็บรายละเอียด ให้ดูมีมิติใช้เส้นโครเมียมหรือเส้นสายเงาสลับตามรุ่น ด้านท้ายอาจมีไฟท้ายเลดที่ออกแบบใหม่ พร้อมกราฟิกทันสมัย พร้อมสปอยเลอร์หลังในรุ่นสปอร์ต ข้อดีของการออกแบบภายนอกนี้คือดูมีความร่วมสมัย และสามารถใช้ได้ ทั้งในชีวิตประจำวันและโอกาสพิเศษแต่ข้อจำกัดคือถ้าใช้ชุดแต่งเยอะอาจเสี่ยงต่อการกระแทก หรือซ่อมบำรุงสูงกว่าในระยะยาว สมรรถนะ Performance เครื่องยนต์ ระบบขับเคลื่อน ความประหยัด สมรรถนะคือจุดที่หลายคนให้ความสำคัญเมื่อนำรถไปใช้งานจริงทุกวัน รถรุ่นไฮบริด เช่น Vios Yaris P H E V ใช้เครื่องยนต์แก๊ส เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สอง เอ็น อาร์ วี เอ็กซ์ รวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า โดยมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดเสริมในช่วงการออกตัว ระบบส่งกำลังเป็น อี ซี วี ที เกียร์อัตโนมัติแบบแปรผัน อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและเหมาะกับการขับขี่ในเมือง อัตราสิ้นเปลืองเครื่องยนต์ในโหมดไฮบริด โตโยต้าเคลมว่าสามารถทำได้ถึง ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตร ลิตร ทดสอบตามมาตรฐาน ยู เอ็น อาร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ด้านหลังแบบ Torsion Beam ในรถนั่งทั่วไป ซึ่งในรุ่นสปอร์ตอาจมีการปรับเซตให้แน่นขึ้น การควบคุมและการควบคุมพวงมาลัยเป็นแบบ อี พี เอส ไฟฟ้าเพื่อให้การ โอเคครับ ผมจะเสริมข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมให้ทั้งทางเทคนิคคุณสมบัติ และประเด็นที่น่าสนใจเพื่อให้สคริปต์วิดีโอของคุณสมบูรณ์ขึ้นอีก คุณสามารถเลือกใช้หรือปรับให้เหมาะกับสไตล์ของช่อง RideOn ได้เลย ข้อมูลต่อไปนี้อ้างอิงจากแหล่งข่าวเกี่ยวกับ Toyota Vios Yaris P H E V สองพันยี่สิบหก ที่เปิดตัวในไทยตลาดใกล้เคียง ข้อมูลเทคนิครายละเอียดลึกเพิ่มเติม ขุมพลังระบบขับเคลื่อน เครื่องยนต์ใช้รุ่น หนึ่งจุดห้า ลิตร สอง เอ็น อาร์ วี เอ็กซ์ แบบ สี่ สูบบนระบบ Dual วี วี ที ไอ ควบคุมการเปิดปิดวาล์ว กำลังรวมที่ระบบไฮบริดให้คือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า พี เอส แบ่งเป็นเครื่องยนต์ให้ เก้าสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร และมอเตอร์ไฟฟ้าให้ แปดสิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็น อี ซี วี ที เกียร์อัตโนมัติแปรผันไฟฟ้า เพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและรักษาความประหยัดในการขับขี่ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม ไอออน แอล ไอ ที เอช ไอ ยู เอ็ม ไอ โอ เอ็น ซึ่งมีน้ำหนักเบากว่าแบบนิกเกิลเมทัลไฮ และช่วยให้ระบบไฮบริดมีประสิทธิภาพสูงขึ้น อัตราประหยัดเชื้อเพลิงที่โตโยต้าแหล่งข่าวเคลมไว้คือ ยี่สิบ